ใส่นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไร คนผีทะเล
ต้องขอเวลาเลือกหน่อยนะคะ เลือกแล้วแล้วอีกเพลงไหนจะเหมาะกับบรรยากาศรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขน ท้ายที่สุดพี่อ้วนวารุณีเลยจัดเอาแต่เพลงเร็วๆเพลงมันๆซะเลยค่ะ เพราะโจทย์รอบนี้คือมาเมาส์เผาขนถึงพี่ชายสุดซี้อย่างพี่ตู้ดิเรกนะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าสเต็ปเทพอยู่แล้วค่ะ
ต้องบอกเลยว่าสเต็ปเทพจริงๆนะก็เลยกลายเป็นว่ายอมกันไม่ได้งานนี้เพราะในอดีตพี่ตู้เขาขึ้นชื่อว่าแบบว่ามาสไตล์ไมเคิลแจ็คสันเมืองไทยพี่อ้วนเขาเลยยังไงคุณอภิยาไม่อยากเสียหน้าพอยุคนั้นเจ้าตัวเขาบอกว่ามา feel มาดอนน่านะฮะงานนี้นอกจากโชว์เดี่ยวก็เลยจะได้เห็นโชว์คู่แบบสุดพิเศษอย่างที่เห็นในตัวอย่างนี้ไปเลยครับ
ใจซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ ถิ่นที่สุขใจคือที่นี้ที่มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
เอาจริงๆเรื่องร้องไม่ค่อยห่วงค่ะ เพราะทั้งคู่คือดังอยู่แล้วจากวงแจ้งเกิดอย่าง The President นะคะ ตอนนั้นมาเป็นแนว soul funky ยิ่งถ้าถามว่าเอ๊ะ แล้วเกี่ยวยังไงกับลูกทุ่งบ้างหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ไกลตัวเลยค่ะ เพราะว่า The President อยู่ค่ายเดียวกับลูกทุ่งคนดังเยอะ แม่พึ่งพุ่มพวงก็อยู่ พี่แอลยอดรักก็อยู่ ก็เลยมีโอกาสได้ฟังได้ร้องเพลงลูกทุ่งบ่อยๆ ซึ่งเรื่องความรักความสนิทสนมไม่ต้องย้อนเยอะนะคะ จากบรรยากาศตอนทอล์กนี่เราสองคนนี่ยืนขำอย่างเดียวเลยนะ
แทบไม่ต้องทำงานเลยครับไม่ต้องถามอะไรเลยนะ
จริงค่ะ ทั้งคู่เผากันแบบไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสน่ห์ของพี่อ้วนวารุณีที่ทำเอาสมาชิกในวงได้อานิสงส์นะคะ ไปออกเดทด้วยกันทีทั้งวง ไปกันทั้งคันรถนะคะ หรือเรื่องฮาๆล้นๆของพี่ตู้ที่พี่อ้วนถึงกับบอกว่าแหม่พลังงานพี่เขานี่ล้นเหลือจริงๆนะคะ
ตอนแรกพี่ก็เอ๊ะไอคนนี้มันพูดแบบนี้เหรอ มันแกล้งหรือเปล่า เป็นอะไรก็คอยตามดูบอกเออ ชอบกินช็อกโกแลตครับผมชอบกินช็อกโกแลตครับ อะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไอ้บ้าที่ทำไมทำเสียงอย่างนี้อะไรเงี้ย พอตอนหลังก็มาซี้กันก็เลยเออแต่จริงๆแล้วพี่กับพี่ตู้น่ะทะเลาะกันทุกๆสิบห้านาทีอยู่แล้ว
ทุกสิบห้านาทีเลยนะฮะ
ทุกๆสิบห้านาทีอยู่แล้ว
มันกัดพี่แล้วเหรอ ยุ่งแล้ว ยุ่งแล้ว
พี่อ้วนบอกพี่พี่อ้วนบอกว่าคุยกันดีไม่ได้ไม่ถึงสิบห้านาที
จ้ะ เออใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยกินข้าวด้วยกันยังเกือบจะกัดกันแล้วเนี่ย อ้วนนี่ไม่ค่อยมีเรื่องลับนะ มันจะมีเรื่องเปิดเผยตลอดเลย เออ โอ้ยหลายเรื่องเลย ตั้งแต่ผู้ชายมาจีบมันอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ผู้ชายมาจีบเขานะ เป็นมหาเศรษฐีมาจีบเขา
จับตัวตีตราจอง รักน้องขอจองได้ไหม ขอจับ
ไม่อยาก spoil เยอะนะคะ เดี๋ยวไม่สนุกเอาเป็นว่าได้ฟังเพลงลูกทุ่งมันๆ แล้วก็เล่าเรื่องฮาๆจากทั้งสองคนแน่นอน อย่าพลาดพรุ่งนี้แล้วคุณผู้ชมบ่ายสามโมงตรงสารพันลั่นทุ่งบางเขนนะคะ
จับตัวกลัวมือดี คว้านี้พาแสกแผ่นดิน ขอมันก่อนยุพิน ไม่เล่นลิ้นให้เธอร้องไห้